โง่แต่อยากอวดฉลาด กูมาเกิดมากูไม่เคยเห็นคนหลับหาว เรากำจัดทุกเรื่องการจากลาได้ยังไงคะคุณพ่อจากไปแล้ว6 ปีแม่อายุมากขึ้นพิจารณาไปตามความเป็นจริงว่าทุกคนเดินสู่ความตายจะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดมันจะนำมาซึ่งความทุกข์แก่ตัวเรา มองเห็นไปตามความเป็นจริงพิจารณาเห็นไปตามความเป็นจริง ตอนนี้ยังมีเสื้อกับกระเป๋าอยู่หน้าโปรไฟล์นะใครต้องการซื้อสามารถซื้อได้ไปที่หน้าโปรไฟล์เลย กระเป๋าเสื้อไปหน้าโปรไฟล์คนตื่นธรรมได้เลย ถ้าเราขับรถแล้วเหยียบกบหรือกระรอกเพราะเราเบรกไม่ทัน และเรารู้สึกผิดในใจตลอดทำอย่างไรดีไม่ต้องรู้สึกผิดเราไม่มีเจตนาฆ่า ไม่ไหว้เจ้าของอังเปาได้ไหมขอได้หมดนะ น้ำพริกเหรอ น้ำพริกรออย.จะอย.มาตอนไหนขายตอนนั้น สาธุ อาจารย์กินอาหารเจไหมไม่ได้กินจ้า ใครจะลงทะเบียนมาปฏิบัติกับอาจารย์อ่ะใครจะมาเจอกับอาจารย์อ่ะแล้วก็มาฝึกปฏิบัติสมถะวิปัสสนามาฟังธรรม อาจารย์จะสอนธรรมะ ต่อหน้ากันต่อตัวกันอย่างเงี้ยในวันที่8ที่9เดือนกุมภา 2568ที่บริษัทหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลอง1ตรงข้ามม.ธรรมศาสตร์รังสิต จัดทุกเดือนเดือนละครั้งอาจารย์เป็นคนจัดเองแต่ขอยืมสถานที่ของหมอเสง หมอเสงก็ให้ใช้สถานที่ฟรีเป็นหอประชุม อยู่ตรงข้ามม.ธรรมศาสตร์รังสิตเลย ใครต้องการจะมาฝึกปฏิบัติกับอาจารย์มาฟังธรรมกับอาจารย์ต่อหน้ามาเจอกัน9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3วันเสาร์วันอาทิตย์ที่8ที่9กุมภา ใครจะมา สามารถลงทะเบียนได้ที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมีอาหารเช้าอาหารเที่ยงเลี้ยงให้เสร็จบ่ายสามแยกย้ายกลับบ้านใครจะมา2วันก็ได้ใครจะมาวันเดียวก็ได้ ส่วนใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆสามารถขอสำรองที่พักได้เป็นโรงแรม1ห้องนอน4คน มีเตียงนอนคนละ1เตียงเลยคนละที่นอนเลยแยกกันมีที่นอนมีหมอนมีผ้าห่มมีผ้าขนหนูพร้อม ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อาจารย์จ่ายให้ทั้งหมด ข้าวน้ำหมอเสงก็ส่วนมีส่วนร่วมแล้วก็มีหลายคนช่วยกันบริจาคอาหารการกินมา แต่ไม่รับบริจาคเงินอีกแล้วเลิกปิดรับบริจาคเงินแล้วไม่รับบริจาคเงินแล้วอาจารย์จะเป็นคนจ่ายเองเสริมเองเพิ่มเติมเองทั้งหมด จ่ายเองทั้งหมด เพราะนั้นใครต้องการมาร่วมฝึกปฏิบัติกับอาจารย์สามารถมาร่วมได้วันที่8ที่9กุมภาพันธ์ วันอาทิตย์ที่8ที่9กุมภาพันธ์9โมงเช้าถึงบ่าย3ลงทะเบียนที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้ง สิ้น สอบถามค่ะตอนนี้งงไปหมดว่าช่องไหนเพจจริงเพจปลอมสั่งน้ำพริก อาจารย์เบียร์ไม่มีการเก็บปลายทางพอเราโอนสั่งแล้วบอกว่ามีเก็บเงินปลายทางอาจารย์ย้ำหลายรอบแล้วนะ ไม่ต้องงงย้ำไม่รู้จะย้ำยังไงว่าอาจารย์ขายของแค่ใน TikTok เท่านั้น ฟังดีๆพวกเรานะมันติดสันดานอยากจะซื้อจนไม่รู้จักตรวจสอบให้มันดีว่าใช่จริงหรือเปล่า ไม่มีการขายนอกแพลตฟอร์มนอกจากขายเฉพาะ TikTok เท่านั้น และไม่มีการโอนเงินตรงเข้าหาบัญชีบุคคล ต้องโอนตรงเข้าบัญชีของ TikTok ตามระบบของ TikTok เท่านั้น พูดไม่รู้จะพูดยังไงก็ยังจะไปโอน ให้พวกมิจฉาชีพมันอยู่ได้ ไม่มีขายทาง Facebook ไม่มีขายทางไลน์ขายทางเดียว TikTok โอ้ยกูพูดจนเหนื่อยแล้วเนี่ย TikTok เท่านั้น เพื่อป้องกันปัญหา การโดน ฉ้อโกงเพราะในเพจ Facebook โอนเข้าบัญชีส่วนตัวเนี่ยมันโดนฉ้อโกงฉ้อฉล ดังนั้นอาจารย์จึงบอกว่าให้ขายเฉพาะใน TikTok และต้องซื้อในเฉพาะใน TikTok เท่านั้น ใครซื้อใน TikTok ไม่เป็นไปศึกษาวิธีการซื้อ ไม่งั้นก็โดนหลอกก็ไม่รู้จะหลอกยังไงและอีเพจเดิมเนี่ยก็หลอกไม่รู้กี่คนรวยไปไม่รู้จะรวยยังไงแล้วจากการโดนหลอกพวกมึงเนี่ย พูดไม่รู้จะพูดยังไงว่าไม่มีในเพจ Facebook ดังนั้นไม่ต้องไปนั่งหาว่าเพจไหนเพจจริงเพจปลอมไม่มีการขายทั้งเพจจริงและเพจปลอม ขายเฉพาะใน TikTok เท่านั้น พระที่อินเดียเขาไม่มีเงินไปเหรอถึงต้องบริจาคใช่จ้าแล้วมึงจะให้พระเอาเงินมาจากไหนอ่ะพระขายน้ำพริกเองได้เหรอ มึงไปลงทุนให้เขาสิเดี๋ยวเขาจะได้ขายเขาจะได้มีรายได้บินไปมึงลงทุนนะกล้าลงทุนไหมล่ะถ้าไม่ลงทุนอย่าปากดีพูด ไม่บริจาคไม่ต้องสารแนมาพูด คนเขาบริจาคเขาไม่พูดแต่อีพวกไม่บริจาคพูดเก่งมาก พูดฉ่ำมากแสดงความเห็นเก่งมาก มึงไม่บริจาคไม่ต้องสารแนมาเกี่ยวข้องกับโครงการเขา ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโครงการไม่ต้องสารแน จบเนาะ ตอนนี้ หนูลำบากมากค่ะแต่ต้องโกหก พ่อแม่ค่ะว่าสบายดีหนูบาปไหมครับบาปจ้าโกหกก็คือบาปจ้า มึงลำบากก็พูดว่าลำบาก มึงลำบากถ้ามึงไม่อยากพูดว่าลำบากมึงก็ไม่ต้องพูดว่าสบายด้วย พูดว่าก็ตามอัตภาพตามเหตุตามปัจจัยมีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไรมึงก็พูดให้มันเป็นสิไม่ใช่ไปนั่งโกหก อย่าไปโกหกอย่าไปพูดในสิ่งที่ไม่จริงอย่าไปพูดในสิ่งที่ผิดจากโลก เมื่อวานเอฟเสื้อใหญ่สุดได้แล้วค่ะดีใจมากอนุโมทนาด้วยขอบคุณมาก ใครจะซื้อของกดในตะกร้าได้เลยนะ เมื่อเป็นพระโสดาบันแล้วจะกลับมาเป็นพลธรรมดาได้อีกหรือไม่ไม่ได้แล้วจะก็จะเป็นโสดาบันไปตลอดแล้วก็จะไม่หวนลงสู่ที่ต่ำจะเดินหน้าขึ้นอย่างเดียว ตรวจสอบมาสิมาตรวจสอบกูสิกล้ามาไหมล่ะ อย่าดีแต่ปากสิไปหาหน่วยงานมาตรวจสอบกูหน่อยจะได้รู้ว่าจริงหรือไม่จริง ถ้ามาตรวจสอบแล้วกูไม่ได้ฉ้อโกงอะไรใครช่วยโกนาลงขอโทษกูด้วยนะ เพราะเสียเวลากูต้องมาให้กูเสียเวลาในการมานั่งตรวจสอบกู กูให้ตรวจสอบได้หมดแหละ31นี้อาจารย์เบียร์มาโลตัสรังสิตใช่ไหมครับ ใช่ไหมวะไม่รู้เหมือนกันวะอาจารย์ก็ไม่แน่ใจว่ะ ไอ้เครื่องฟอกอากาศอ่ะอาจารย์ได้แล้วนะเขาเพิ่งส่งมาให้วันนี้ขอบคุณมากอนุโมทนาสาธุด้วยที่อุตส่าห์คือซื้อเครื่องฟอกอากาศ มาให้อาจารย์ เครื่องฟอกอากาศอย่างดี ของที่เขาว่าดีที่สุดของแอมเวย์นะ เขาซื้อให้อาจารย์คุณ จำชื่อไม่ได้คุณอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คุณคนนี้บริจาคอาจารย์หลายอย่างซื้อทีวีมาบริจาคให้กับสถานพินิจ3เครื่อง50เท่าไหร่วะ75นิ้วเครื่องหนึ่งแล้วก็อีกกี่นิ้วไม่รู้อีก2เครื่อง อนุโมทนาด้วย ที่ร่วมบุญกันดีเดี๋ยวเร็วๆนี้จะไปบริจาคสถานพินิจแล้ว แล้วก็เจ้าของกัปตัน TOA หรือเปล่าสี TOA มั้ง บริจาคแอร์ขนาด 28,000 BTU หรือเปล่าไม่แน่ใจ2เครื่อง หลอดไฟ10ดวง ให้กับสถานพินิจ แล้วก็ บริจาคสีอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ให้เรือนจำหญิงชลบุรีทัณฑสถานหญิงชลบุรี ที่อาจารย์ไปบอกเขามาแล้วเขาก็บริจาคให้อนุโมทนาบุญด้วยกับสี TOA แล้วก็อนุโมทนากับคุณหนึ่งด้วยคุณหนึ่งนี่ก็บริจาคมาเยอะ คุณหนึ่งนี่บริจาครู้สึกจะบริจาคเครื่องอบผ้าให้กับสถานพินิจ เด็กอะเนาะ เด็กมันขออาจารย์มาอยากได้เครื่องอบผ้า เพราะว่าผ้าบางทีซักแล้วตากไม่แห้งก็ไม่สะอาด อย่างเงี้ยติดมีเชื้อโรคอะไรเงี้ยนะเขาก็เลยอยากได้เครื่องอบผ้าความร้อนให้มันอบให้สะอาดขึ้น อย่างเงี้ยเพื่อฆ่าเชื้อ ก็เลยแบบ อาจารย์ก็เลยไปบอกประกาศแล้วคุณหนึ่งเนี่ยก็บริจาค ให้เป็นตู้อบผ้าขนาด8กิโลหรือ6กิโลเนี่ยจำไม่ได้2ตู้ เป็นเครื่องอบผ้า2ตู้อนุโมทนาด้วยเดี๋ยวจะรวมไปบริจาคทีเดียวเลยตอนนี้กำลังรวบรวมของอยู่ จริงๆมันมีหลายคนมากแต่จะนึกชื่อไม่ออกจะต้องขอโทษด้วยแล้วก็ขอบคุณแล้วก็อนุโมทนากับทุกๆคนรู้สึกจะมีตู้กดน้ำตู้กดน้ำเนี่ยอาจารย์จำไม่ได้ว่าใครสั่งมาให้1ตู้ แล้วเมื่อวานนี้อาจารย์ก็ไปซื้อตู้กดน้ำแล้วก็พัดลมแบบพัดลมหมุนนะพัดลมโคจรอีก3ตัว คุณเล็ก แล้วก็คุณเล็กเนี่ยจะซื้อทีวี แล้วก็ทีวีใช่แล้วก็ซื้อเครื่องฟอกอากาศให้อาจารย์เนี่ยด้วย 30,000 กว่าบาทเนี่ยคุณเล็กซื้อให้ แล้วก็มันจะมีอีกหลายคนเนี่ยที่ร่วมกันบริจาคมานะตู้กดน้ำกับพัดลมโคจร3ตัวเนี่ยอาจารย์ซื้อมาของอาจารย์เองเมื่อวาน 8,000 กว่าบาท อันนี้อาจารย์บริจาคส่วนตัวเงินของอาจารย์เอง ที่ได้จากการขายของนี่แหละก็เอามาบริจาค 8,000 กว่าบาทเมื่อวานซื้อมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเคมีภัณฑ์พวกอุปกรณ์เคมีภัณฑ์ที่เขาขอมาเพื่อเอาไปทำพวกน้ำยาล้างจาน ผงซักฟอกอะไรอย่างเงี้ยนะทำใช้กันเองในสถานพินิจจะมีคุณครูเนี่ยเขาสอนให้เด็กเนี่ยทำอาชีพให้เป็นอยู่ในการเรียนรู้ของเด็ก อาจารย์ก็จะซื้อไปบริจาคเหมือนกัน ก็ยังไม่รู้เท่าไหร่ตอนนี้กำลังสั่งเขาไปกำลังสั่งอยู่เดี๋ยวจะเอาเข้ามา มีหลายอย่างก็อนุโมทนากับทุกคนด้วยแล้วก็จะมีอีกหลายอย่างอ่ะมันจะมีแบรนด์ยี่ห้อสบู่ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้ดูดิ ตอนหลังต้องจดมาแล้วนะใครทำอะไรบ้างจะพูดชื่ออะไรก็พูดไม่ได้เลย เดี๋ยวเอาไว้วันหลังมาพูดอีกทีหนึ่งสบู่เขาบริจาคมาเป็นพันก้อนเลย ยี่ห้ออะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้อ่ะสบู่อ่ะ ที่เอามาให้มาหาอาจารย์เองที่บ้านเลยยกลังมาให้เลย เป็นพันก้อนอ่ะเพื่อเอาไปบริจาคที่เรือนจำหญิงชลบุรีกับเรือนทัณฑสถานหญิงชลบุรีกับเรือนจำกลางชลบุรี เพื่อชลบุรีหรือสมุทรปราการวะสมุทรปราการหรือเปล่าวะจำไม่ได้ เขาบริจาคสบู่มาเพราะว่าพวกเรือนจำเนี่ยเขาจะขาดสบู่กับแปรงสีฟันยาสีฟันเยอะมากคนที่ไม่มีญาติอย่างเงี้ยก็จะไม่มีเงินซื้อเลยก็เลยจะเอาไปบริจาคแล้วก็จะมีของบ้านดอกบัวคู่บ้านดอกบัวคู่เนี่ยอาจารย์ไม่ได้ไปบอกเขาแต่อาจารย์เนี่ยไปบรรยายเขาและเขาเนี่ยเอาไอ้ของนั้นเนี่ยเอามาให้อาจารย์ เอามาให้อาจารย์ส่วนตัว อาจารย์เห็นว่ามันเยอะหลอดยาสีฟันเนี่ยเกือบพัน หรือเป็นพันหลอดเนี่ยไม่แน่ใจที่เขาบริจาคให้อาจารย์มายกลังน่าจะเกือบพันมั้งแปรงสีฟันสบู่แล้วก็ยาสีฟัน เป็นพันนะรวมแล้วเป็นพันชิ้นน่ะเขาให้อาจารย์ส่วนตัววันที่อาจารย์ไปบรรยายที่บริษัทดอกบัวคู่มา อาจารย์ก็เลยสละให้ ทัณฑสถานหญิงกับเรือนจำกลางเพื่อให้เขาไปใช้ประโยชน์ต่อไปเพราะเอาไว้กับอาจารย์ก็เยอะเกินไปไม่รู้จะไว้ทำอะไรก็ เลยบริจาคทั้งหมดเลย ก็บริจาคไปนามดอกบัวคู่ไป รู้สึกวันเสาร์ที่ 8 9เนี่ยวันเสาร์ที่ 8 เดือนกุมภาเนี่ย ก็คุณแม่ดอกบัวคู่ก็มานะมาในงานด้วยงานปฏิบัติธรรมเนี่ยนะแล้วก็จะมีพวกผู้บริหารน่ะจะมากันเยอะมากในวันเสาร์ ก็เดี๋ยวจะแบ่งโซนไว้พวกเจ้าของกิจการพวกดาราอะไรพวกนี้เขาจะมากันในวันนั้นนะวันที่ 8 วันที่ 8 กุมภาที่เราลงใครลงทะเบียนปฏิบัติธรรมไว้นะ พวกผู้บริหารก็จะมาวันที่ 8 วันที่ 9 กันรอบเนี้ย ผู้บริหารหลายคนมานะเจ้าของกิจการหลายคนมาวันที่ 8 วันที่ 9 พวกเซเลบพวกดาราคนดังอะไรก็น่าจะมาอยู่มั้งเขาจะรวมตัวมากันในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 9 ถึงวันที่ 8 ที่ 9 กุมภาภาคปฏิบัติของเราอ่ะ ใครอยากจะลงทะเบียนเดินทางมาฝึกปฏิบัติกับอาจารย์ ก็ให้ลงทะเบียนได้ที่ ID Line @ สาธุนะID Line @ สาธุ A วงกลม SATU สามารถลงทะเบียนได้แล้วก็เดินทางมาฝึกปฏิบัติด้วยกันในเสาร์อาทิตย์นี้ ไอ้เสาร์อาทิตย์ที่ 8 ที่ 9 กุมภา ใครมาได้ก็มานะลงทะเบียนได้เลย ID Line @ สาธุมาร่วมกันฝึกปฏิบัติธรรมมาฟังสมถะวิปัสสนากัน มาเริ่มต้นฝึกฝนอบรมตัวเองกันไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีทั้งหมดมีอาหารเช้าอาหารเที่ยงเลี้ยงหมดเลี้ยงอย่างดีด้วย มาเลยแล้วก็ใคร เดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆเนี่ย อาจารย์ก็พวกเราสามารถขอสำรองที่พักได้ ฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเหมือนกันฟรีหมดโรงแรมก็ฟรีสำหรับคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆนะ ใครจะเลือกมาวันเดียวก็ได้จะเลือกมา2วันก็ได้ได้ทั้งหมด ฟรีทั้งหมดเลยนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เรียนอาจารย์ทราบค่ะน่าจะมีมิจฉาชีพสร้างเพจขายน้ำพริกดิฉันโอนเงินไปแล้วจะหลายวันแล้วพอถามว่าสินค้าได้ไหมลบเพจออกไปเลยนะคะ กูก็เตือนมึงไม่รู้กูจะเตือนมึงยังไงกูบอกแล้วว่ากูขายเฉพาะใน TikTok ไม่มีขายใน Facebook มึงก็ยังจะไปโอนเงินซื้อกันอยู่ได้กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แยกไม่ออกเลยไหนเพจจริงแยกไม่ออกเลยไหนเพจปลอมกูบอกตลอดว่าเพจจริงเนี่ยคนติดตามมันเท่าไหร่ 960,000 คนกดไลค์กดแชร์แต่ละโพสต์แต่ละโพสต์เนี่ยมันเยอะเป็นหลักพันคนมึงก็ไม่ดู สนใจแต่คนติดตามแต่ไม่เลื่อนลงไปดูแล้วว่ามีใครคอมเมนต์อะไรหรือเปล่ามีใครแสดงความเห็นอะไรไหม ไม่ดูอะไรเลย และสุดท้ายก็ไปโอนเงินให้เขา อาจารย์ต้องรับผิดชอบนะอาจารย์รับผิดชอบเรื่องอะไร ถูกหลอกกันเองมาเกี่ยวอะไรกับกูอะไปรับผิดชอบกันเองนู่นกูเตือนไม่รู้จะเตือนยังไงพูดไม่รู้จะพูดยังไง ไม่ฟังสมควร พูดไม่ฟัง ไม่รู้จักตรวจสอบตรวจตาให้มันดี กูเนี่ยพูดจะปากฉีกถึงรูหูแล้วอย่าใช้คำว่ารูหูเลยปากจะฉีกถึงตัวรูหำกูแล้วทุกวันเนี่ย กูละเหนื่อยเหลือเกินพูดไม่รู้จะพูดยังไง บทเรียนมีเท่าไหร่ไม่รู้จักจำบอกเตือนเท่าไหร่ไม่ฟัง โครงการสร้างอนุสาวรีย์บริจาคได้ที่ไหนครับอนุสาวรีย์อะไร ด้อมทุยเหรอไม่รับบริจาคจากเงินกูเอง กูมีหมดแล้วนี่ควายกูมีไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัวกูซื้อหมดแล้ว แหมกูอยากจะ เอากล้อง ไป เดินไปดูรีวิวควายให้มึงพวกมึงดูแล้วเกิน สักนิดหนึ่งดีไหมเนี่ย แต่มันยังไม่เสร็จไงไว้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยลุกไปดูทีเดียว ขี้เกียจเดิน ผู้เสียหายเยอะจนมีคนร้องเรียนขนาดนี้อาจารย์ยังนิ่งเฉยทำชิวปล่อยผ่านไปได้เหรอครับแล้วกูต้องทำอะไรตอบกูหน่อยกูต้องทำอะไร ในเมื่อกูเตือนทุกวันกูเฉยเหรอ การที่กูนั่งด่าปากเปียกปากแฉะทุกวันมึงก็ยังจะไปซื้อกัน สรุปว่าเป็นปัญหาที่มึงหรือเป็นปัญหาที่กูไหนตอบสิ กูเตือนทุกวันว่าอย่าไปซื้อกูขายเฉพาะใน TikTok มึงก็ยังจะไปซื้อใน Facebook กูบอก Facebook ไม่มีขายขายเฉพาะใน TikTok มึงก็ยังจะไปซื้อใน Facebook กูบอกว่าไม่มีการโอนเงินส่วนบุคคลไม่มีบัญชีบุคคลมีแต่บัญชี TikTok มึงก็ยังจะไปโอนเงินบัญชีบุคคล ใครเสียหายไปแจ้งความเอาเองอย่ามาเดือดร้อนกับกูกูไม่ได้มีเวลาว่างมานั่งสนใจใคร กูเตือนไม่รู้จะเตือนยังไงจะมาหาว่ากูนั่ง ทำทองไม่รู้ร้อนกูเตือนทุกวันเตือนเป็นประจำด่าไม่รู้จะด่ายังไง พูดไม่รู้จะพูดยังไง ก็ยังจะไปโอนเงินให้เขา สอนไม่ฟัง แล้วมึงจะให้กูทำอะไรล่ะ กูไม่ใช่ผู้เสียหาย มึงเป็นผู้เสียหายมึงต้องไปแจ้งความดำเนินคดี ให้ไปจับมันไม่ใช่กูไปฟ้องกูไม่ใช่ผู้เสียหาย แล้วกูจะเอาเวลาที่ไหนไปนั่งฟ้องร้องใคร ขนาดทนายฟ้องกูกูยังไม่ไปฟ้องกลับเลยคนฟ้องกูตั้งเยอะตั้งแยะมาตราสารพัดมาตรากูยังไม่ไปฟ้องร้องกลับเพราะกูไม่มีเวลา ใครทำก็รับผิดชอบตัวเองกูเตือนไม่ฟัง ก็ต้องรับผลของการกระทำด้วยตัวเอง พูดไม่รู้จะพูดยังไง บอกให้ตายก็ไม่ฟังกูบอกว่าขายเฉพาะใน TikTok มึงก็ยังจะไปซื้อใน Facebook ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำทำไมกูก็ยังงงอยู่ทุกวันนี้ เชื่อว่าการตายศูนย์กับไม่ศูนย์เป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างไร ก็มันเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะเป็นความเห็นผิดไง มึงเชื่อว่าศูนย์มันจะศูนย์ได้ไงในเมื่อมันไม่ศูนย์ มันผิดจากความจริงไง ความจริงมันไม่ศูนย์อ่ะ ไม่เล่น TikTok ขายผ่าน Facebook ได้ไหมไม่ได้จ้าก็กูพูดอยู่ว่ากูไม่ขาย ถ้ากูขายผ่าน Facebook หนักกว่านี้เยอะกูจะบอกให้จะโดนช่อฉนช่อโกงกันอีกมากกูเลยไม่ขายกูเลยขายเฉพาะใน TikTok เพื่อป้องกันปัญหา การโดนโกงขนาดกูไม่ขายยังโดนโกงขนาดนี้แล้วถ้ากูขายจะขนาดไหนมึงคิดเอา ถ้าเรารู้ความจริงแต่เราบอกคนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องโกหก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องจริงที่เรารู้เราจะผิดศีลไหมครับ ถ้าเรารู้ความจริงแต่บอกคนอื่นที่ไม่ใช่เรื่องโกหก หมายความว่าอะไรวะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องจริงที่เรารู้ไม่เข้าใจอะงงอะ ไม่เล่น TikTok พิมพ์ใน TikTok ได้ไงคะเขาพิมพ์ใน Facebook เขาไม่ได้พิมพ์ใน TikTok หนูมีความเศร้าหมองทุกครั้งที่ขี่รถเจอแมวหมาถูกรถชนและจะเครียดทุกครั้งที่น้องตายต่อหน้าต่อตาผวาทุกครั้งที่มีการขับขี่หนูควรแก้ไขยังไงมีสติอยู่กับปัจจุบันยอมรับไปตามความเป็นจริงฝึกเจริญเมตตาฝึกทิ้งอารมณ์ หัดวางอุเบกขาให้เป็นมีความเมตตากรุณามุทิตาอย่าลืมมีอุเบกขาด้วยต้องวางเฉยให้เป็นต้องเย็นให้ได้ในใจของตนเองเราไปทุกข์ร้อนกับความตายหรือวิบากกรรมของเขาไม่ได้หน้าที่เราคือแก้ไขที่ตัวเราเอง ใครจะซื้อเสื้อกระเป๋าตอนนี้มีอยู่ใน TikTok นะและตอนนี้ไม่มีน้ำพริกขายนะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดไปหาซื้อน้ำพริกกันได้ตอนนี้ไม่มีน้ำพริกขายอาจารย์ไม่ได้ขายน้ำพริกมาจะสัปดาห์หนึ่งแล้วนะ ไม่มีน้ำพริกขายฟังดีๆตอนนี้ไม่มีน้ำพริกขายน้ำพริกหมด รอจนกว่าจะผลิตเสร็จพร้อมเลขอย.มีเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่ขายเมื่อนั้น ตอนนี้มีแค่กระเป๋ากับเสื้อ ใครยังไม่ได้ซื้อต้องการจะสนับสนุนอาจารย์ไปซื้อกระเป๋ากับเสื้อได้ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok อาจารย์ ของแท้ กูต้องด่าได้ ของปลอมด่าไม่ได้ พอเวลาใช้นิ้วแล้วมันเล็กไป ทำไมพระต้องโกนหัว ก็ถ้ามึงไม่โกนมึงก็ยังยินดีพอใจในความงามของหน้าตามึงของเส้นผมมึงละสิ ไม่โกนบวชได้ไหมก็บวชไม่ได้อะนะมึงก็ต้องโกนอะ มึงไม่โกนหัวแล้วใครก็จะบวชให้มึงล่ะ มึงไม่อยากโกนมึงก็ไม่ต้องไปบวชแค่นั้นแหละมันยากอะไรอะมึงอยากจะไปบวชแต่ทำตามระเบียบวินัยที่เขาวางไว้ไม่ได้มึงก็ไม่ต้องสารแหนไปบวชสิ จะไปบวชทำไมล่ะ ในเมื่อมึงทำไม่ได้ทำให้ได้ก่อนเข้าไปบวชทำไม่ได้ไม่ต้องสารแหนไปบวช อย่าไปทำให้มันเสียพระเหลืองอย่าไปทำให้มันยากลำบาก ของง่ายๆมันทำให้มันง่ายอย่าไปทำให้มันยาก วิบากกรรมของคนไม่ใช้หนี้คืออะไรก็เป็นเหมือนกันนะวันหนึ่งก็มีคนไม่ใช้หนี้เราเหมือนเดิมอะนะ ไหว้ตรุษจีนวังไหว้เพื่อ กูไม่ได้มีเชื้อจีนกูจะไหว้ทำไมล่ะ